สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราจะพาทุกคนมาพบกับรถรุ่นใหม่ที่หลายคนตั้งตารอคอยและถือว่าเป็นหนึ่งใน SUV ขนาดกระทัดรัดที่ถูกพูดถึงมากที่สุดแห่งปี สองพันยี่สิบหก นั่นก็คือ Baby Cruiser รถที่ถูกออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์ทั้งความเป็นเอกลักษณ์แบบตระกูล Cruiser ของ Toyota และการใช้งานที่เหมาะสมกับยุคสมัยใหม่ไม่ว่าจะเป็นดีไซน์ที่ลงตัดมัฒนะที่จัดเต็มเทคโนโลยีที่ทันสมัยและราคาที่จับต้องได้มากกว่ารุ่นพี่อย่าง Land Cruiser หรือ J Cruiser ซึ่งทำให้หลายครอบครัวและคนรุ่นใหม่กำลังจับตามองวันนี้ผมจะมาเล่ารีวิวในทุกแง่มุมแบบเจาะลึกตั้งแต่ภายนอกสมรรถนะภายในไปจนถึงเรื่องราคาจริงๆที่หลายคนอยากรู้เริ่มจากการออกแบบภายนอกกันก่อนต้องบอกเลยว่า สองพันยี่สิบหก Baby Cruiser ยังคงเอกลักษณ์ของความแข็งแกร่งดุดันในสไตล์ SUV แต่ถูกย่อส่วนให้มีขนาดกระทัดรัดลงกว่า Land Cruiser อย่างเห็นได้ชัดจุดที่โดดเด่นที่สุดคือเส้นสายการออกแบบที่ผสมผสานระหว่างความคลาสสิกและความทันสมัยด้านหน้ารถมาพร้อมกระจังหน้าขนาดใหญ่ทรงศิลป์ที่ชวนให้นึกถึงตระกูล Cruiser รุ่นก่อนๆแต่เพิ่มความโฉบเฉี่ยวด้วยเส้นไฟ แอล อี ดี Daytime Running Light ที่ดีไซน์เป็นเส้นยาวขนานไปกับฝากระโปรงหน้าไฟหน้าหลักแบบ Matrix แอล อี ดี ที่ให้ความคมชัดและสว่างไสวอย่างเป็นธรรมชาติเวลากลางคืนขับในเส้นธุรกันดารก็มั่นใจได้กันชนหน้าถูกออกแบบให้สูงพอสมควรเพื่อรองรับการลุยทางวิบากมาพร้อมแผ่นกันกระแทกสีเงินที่ด้านล่างเสริมความดุดันบริเวณซุ้มล้อถูกทำให้กว้างขึ้นเล็กน้อยเพื่อรองรับล้ออัลลอยขนาดสิบแปด และ สิบเก้า นิ้วตามรุ่นย่อยลายล้อที่ให้มามีความหนาแน่นและทันสมัยเหมาะทั้งกับการใช้งานในเมืองและการลุยบนเส้นทางดินโคลนถ้าดูจากด้านข้างจะเห็นเส้นสายที่ชัดเจนบ่งบอกความเป็น SUV ตรงตัวบริเวณหลังคามีราวหลังคาแบบ built-in ให้พร้อมใช้งานไม่ว่าจะติดตั้งกล่องเก็บสัมภาระหรืออุปกรณ์สำหรับเดินทางไกลด้านท้ายถูกออกแบบให้เรียบง่ายแต่ดูแข็งแรงด้วยไฟท้ายเลดทรงแนวนอนที่ลากยาวเชื่อมสองฝั่งเข้าด้วยกันเสริมด้วยสปอยเลอร์หลังคาที่ช่วยเพิ่มทั้งความสปอร์ตและการไหลเวียนอากาศในแง่ของมิติรถ Baby Cruiser มีความยาวประมาณ สี่จุดสี่ห้า เมตรกว้าง หนึ่งจุดแปดห้า เมตร และสูงราว หนึ่งจุดเจ็ดสอง เมตร ระยะฐานล้ออยู่ที่ประมาณ สองจุดหกห้า เมตร ซึ่งถือว่าอยู่ในระดับที่เหมาะสมสำหรับ SUV ขนาดกลางค่อนเล็กการย่อส่วนแบบนี้ทำให้เหมาะสำหรับการใช้งานในเมืองที่มีพื้นที่ถนนจำกัด หรือการจอดรถในพื้นที่แคบแต่ก็ยังคงความแข็งแรงและสมบุกสมบันที่สาย Cruiser ต้องการในส่วนของสมรรถนะโตโยต้าเปิดตัว Baby Cruiser พร้อมเครื่องยนต์ให้เลือกสองทางเลือกหลักเริ่มจากรุ่นเบนซินไฮบริดเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ ลิตร สี่สูบทำงานรวมกับมอเตอร์ไฟฟ้าให้กำลังรวมประมาณ หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้า และแรงบิดสูงสุดกว่า สองร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร ถือว่าเพียงพอสำหรับการใช้งานทั้งในเมืองและการเดินทางไกลจุดเด่นคือความประหยัดน้ำมันที่ทำได้ดีกว่า สิบแปด กิโลเมตรต่อลิตร และยังมาพร้อมระบบขับเคลื่อนสี่ล้อแบบอัตโนมัติที่สามารถปรับเปลี่ยนตามสภาพถนนอีกรุ่นหนึ่งคือรุ่น Plug-in Hybrid สองจุดห้า ลิตร ที่ให้กำลังรวมสูงถึง สองร้อยหกสิบ แรงม้า สามารถวิ่งด้วยไฟฟ้าล้วน ได้ระยะทางประมาณ เจ็ดสิบ กิโลเมตรต่อการชาร์จเต็มทำให้เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการความประหยัดและรักสิ่งแวดล้อมแต่ก็ยังไม่ทิ้งความแรงที่ตอบโจทย์เวลาออกทริปสมรรถนะของระบบขับเคลื่อนถูกปรับปรุงให้ตอบสนองได้ทันใจอัตราเร่งจาก ศูนย์ถึง หนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงในรุ่น Plug-in Hybrid ทำได้ประมาณ เจ็ดจุดห้า วินาที ซึ่งถือว่าดีมากสำหรับรถ SUV ขนาดนี้ช่วงล่างของ Baby Cruiser ใช้แบบ MacPherson Strut ด้านหน้าและปีกนกคู่ด้านหลังปัก